โอเคสวัสดีครับ เอ่อเฮียชื่ออะไรนะครับ
เกลเกลเกล
เก้ว อ๋อ เจ้าของ วาย แซด สองห้าศูนย์นะครับ อ่าละ ขอลองเจ้าของให้ลองขี่ ลองสักหน่อยนะครับ ว้าว ขี่สูตรครั้งแรกครับ สตาร์ทตรงนี้ โคตรแรง โอ้โห เปิดไม่ออกครับ โคตรแรงเลยครับผม โอ้ต้องขอบคุณเหียเขามากครับ ใจดีให้ลองขี่สูตร เอาละครับเจ้าของสนาม อุ้ยแรงมาก ต้องรอเจ้าของสนามเขาเดินผ่านไปก่อนนะครับ โคตรแรงครับผมขี่ครั้งแรก ต้องขอบคุณเจ้าของรถมากๆนะครับ ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่แกให้ขี่ครับสุดยอด โคตรแรง ดึงจัด โคตรแรงแรงครับผม โอ้โหแรงมากเลยครับเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขาตั้งตั้งเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดนี่ปูดปูดเลยอ่ะ
นี่นี่ผมตั้งไว้อ่อนสุดนะ
นะครับ
ใช่อ่อนสุด
มันมีโหมดขับขี่ด้วยใช่ไหม
มีมีมีเพราะว่าถ้าแรงๆผมขี่ไม่ได้
โอ้โหใช้ได้เลยครับ
ผมตั้งอ่อนสุด ตั้งไว้อ่อนสุดเลยเนี่ย
แรงมากแรงผมไม่เคยขี่มาก่อนนะครับต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
อ๋อไม่เคยขี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยินดียินดีมาขี่ได้ ผมมาทุกวันเสาร์อ่ะวันเสาร์อาทิตย์ผมก็มาเนี่ยเราๆเนี่ย
แรงนะ อ๋อ ครับผม
จากขี่ก็มานะ
ครับ
รอตรงนี้เดี๋ยวผมจะ
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากผมดีใจมากเลยได้ขี่ครั้งแรก ไม่เคยขี่มาก่อนเลยครับ
เดี๋ยวก็ค่อยๆจับไปเนาะ
ครับ
ชินก็ขี่ได้
แล้วเนี่ยขี่มานานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เนี่ยผมก็ซื้อมาขี่เนี่ยจริงๆผมขี่มานานแล้ว
อ๋อ
เออ ขี่มานาน ก่อน ตอนนี้มันก็ขี่ใหม่หัดขี่ใหม่
อ๋อ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยกลับมาขี่อีกรอบเนี่ย
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดโอ้โห ขี่สูตรครับ ได้มาเท่าไหร่ครับนี้
อันนี้ซื้อมาสองแสนสาม
สองแสนสามโอ้โห ราคาก็ไม่หนีมือหนึ่งใหม่ๆเท่าไหร่แล้วครับเนาะ
เออใช่ใช่มือหนึ่งสามแสนแปดพันเอง
อืม
ตอนนั้นมันอยากได้ไง อยากได้ก็เลยซื้อเขา
แต่รถ รถสวยกิฟมากเลยครับ สุดยอดครับสวยสวยแล้วแบบ คือผมไม่เคยขี่สูตรมาก่อนคือพอเปิดปุ๊บมันมันกระชากไปแบบ แบบแรงมากเลยผมสุดๆนะครับ YZ สองร้อยห้าสิบ F ครับผม ยามาฮ่ารถสวยครับ
นะ
ขอบคุณเฮียอะไรนะครับ
ถ้าเจอกันก็มานะ
เฮียเกล
ครับใช่ใช่เคี้ยว
เฮียเกลเฮียเกลขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยินดี
ครับผม
เผื่อเวลาล้มจะได้ช่วยยกไง
<laughs> ครับแล้ว มีคันไหมครับ
ผมมีรถแบบนี้อยู่สามคัน
อ๋อ แล้วไม่สนใจไปขี่เอนดูโร่ครับ
คือผมอายุมากแล้วอ่ะ
อืม
เราไปขี่มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นภาระเขานะ
หมอให้ช่วยกันขี่สนุกสนุกครับเคย เคยไปบ้างยังครับ
คือขี่พวกนี้เนี่ยขี่ได้นะขี่เอนดูโรขี่ยากนะ
ใช่
ขี่เอนดูโรขี่ยากมากเนี่ยเนี่ยขึ้นอย่างนี้ผมไม่กล้าขึ้นนะ
<laughs> อืม
เนี่ยเนี่ยขึ้นเขาเนี่ยผมไม่กล้านะ ไม่จะไปอ่ะ
ทำไมฮะกลัวเหรอครับ
กลัว ล้มลงมาตายเลย
ใช่แต่มันก็อันตรายกว่าเพราะมันไปอยู่กับเขากับไอ้นี่ไงครับ
เอนดูโรต้องขี่เก่งๆนะทักษะต้องดีอ่ะ
ครับใช่
ถ้าสมผมไปกับน้องผมก็ต้องให้น้อง
ต้องช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวขี่ทีขี่ทีเนี่ยมันมันจะไม่สนุก
ช่วยกันขี่ได้ช่วยกันดึง
น้องขี่เอนดูโรเหรอ
ใช่ผมก็ขี่ MSX แล้วก็ไปเข้าป่ากับชุด
เลย
พี่จะบินชุด
เอนดูโรขี่ยากขี่ยากกว่าอันนี้มันความสามารถเฉพาะตัวไงมันเป็นกฎตายตัว
ครับ
เรื่องแบบนี้มันก็อย่างนี้แหละ ขี่ได้แค่นี้ก็ขี่ได้แค่นี้
ครับ
Enduro มันไม่มีใครเก่งอะ
อืม
Enduro ทักษะเนี่ย
ต้องพัฒนาตลอด
ใช่สมมติวันนี้ผมไปได้แต่น้องไปไม่ได้ มันก็เลยไม่
อืม
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้โอ้โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
ขี่ ขี่ดีๆครับ สุดๆเลยวันนี้ดีใจมากครับ
มาขี่ได้นะ
นะครับเฮียแก้วครับ ขอบคุณครับ อ่าไว้แซด กลับแล้ว ต้องขอบคุณมากๆครับสำหรับเอสจะพอวันนี้โอ้โห สะใจมากครับ F เอ้ยไม่ใช่สูตร W Y Z สองร้อยห้าสิบ F โคตรแรง คือแบบผมกับพี่เขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วยนะครับ แต่แกก็ใจดีให้ได้ลองขี่ ก็สุดยอดมากครับ ต้องขอบคุณพี่เกลมากๆครับผม ไว้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาลองรถพี่เขาอีกนะครับ รถผมก็จอดอยู่ตรงนู้นนะครับเพื่อนๆไม่มีคลิปลงมานานแล้วนะ ดีใจแล้วก็กลัวรถเขาพังด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปลองขี่รถตัวเองบ้างนะ เพราะสนามตรงนี้ตำรวจก็ไม่ให้ขี่นะครับ มีคนแจ้งร้องเรียนไป สนามปักควาย รอคลิปเข้าป่าก็ไม่ได้เข้าป่ามาหลายสัปดาห์ละ โอเค